สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาทำยำข้าวโพด ข้าวโพดปิ้ง น้ำตาลเคี่ยว 2 ทัพพี น้ำมะขามเปียก ครึ่งทัพพี น้ำปลาร้า 1 ทัพพี น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะ พริกโขลกหยาบๆจ้ะ กระเทียมหั่น หอมหั่น ผักหอมใบปีจ้ะ มะเขือเทศ คลุกๆๆๆให้เข้ากัน บักนาวใส่เบิดเปลือกจ้า แล้วก็หั่นใส่ข้าวโพด แล้วคลุกๆๆแค่นี้ค่ะ เรียบร้อย เสร็จแล้วจ้า ยำอย่างรวดเร็วจ้า กินกับไข่ปิ้ง ข้าวเหนียวปิ้งจ้า อาหารเช้าจ้า